สวัสดีครับคำปอย100 เรื่องมวยไทย EP ที่ 76 คลิปนี้ขอรีรันใหม่ ใส่เสียงพากย์จากผมทุกคู่ โดยนำเสนอแม่ไม้มวยไทย หมัดเท้าเข่าศอกจากซุปเปอร์บอน สิงห์มาวินเป็นคนโชว์ โดยการรวบรวมมาเพียงส่วนหนึ่งในการน็อกเอาท์
11 คน
ตกลงซุปเปอร์บอนใช้ชื่อค่ายอะไร หลังจากออกจากบัญชาเมฆไม่ว่าจะเป็นลูกเจ้าแม่สายวารี ชื่อเดิมเริ่มแรก หรือจะมาใช้สิงห์มาวิน แต่ปัจจุบันเปิดค่ายของตัวเองโดยใช้ชื่อว่าซุปเปอร์บอนเทรนนิ่งแคมป์สรุปตกลงเป็นอันว่าเข้าใจตามนั้น การน็อกด้วยหมัด 3 คน เท้า 4 คน เข่า 3 คน และศอก 2 คน เพื่อไม่ให้เสียเวลา หาความรำคาญกับผมคำปอยฝอยไปบ่นไปแบบภาษาไทย และไทยอีสานพร้อมสาระและไร้สาระเชิญสลาลา
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ อ๋อ บ้าแล้วยังไงหมัดชุดที่หนึ่งลงไปแล้วโอ้จอมทองชูวัฒนะนี่คือรอบชิงชนะเลิศระหว่างจอมทองชูวัฒนะกับซุปเปอร์บอนเพราะว่ารายการนี้คือศึกคุนหลุนไฟท์คิกบ็อกซิ่ง 2017 ตอนนั้นซุปเปอร์บอน 27นะจอมทอง 28 ยังไง โอ้ยชิงรางวัล 5 ล้านบาท ในรอบนี้รอบ อะไรอะรอบชิงชนะเลิศนี่เนาะคนไทยเข้าไปอยู่ในรายการนั้น 3 คนไม่ว่าเป็นสิทธิชัย แล้วก็จอมทองและซุปเปอร์บอนนี่รอบชิงชนะเลิศเรียบร้อยซุปเปอร์บอน โอ้โหสุดยอดไปเลยนี่การใช้หมัดชุดแรกที่เราทำให้ดู เป็นยังไงนอนแอ่งแมงเอาดูภาพ replay ปักเข้าไป สุดยอดเลยคนไทยเข้ารอบนี้ยัง 3 คน รอบรองชนะเลิศ semi-final นี่สิทธิชัยเจอกับซุปเปอร์บอนเนาะซุปเปอร์บอนชนะมาก็เข้ามาชิงกับจอมทองที่ไปชนะฝรั่งเข้ามาเอา นอนแอ่งแมงไปเลย เรียบร้อย ซุปเปอร์บอน ยันปักเข้าไปโอ้โหจะเหลืออะไรครับพี่น้องอ้าว หมัดการใช้หมัดคู่ที่สองระหว่างซุปเปอร์บอนกับหลุยส์พาสเตอร์ชาวโปรตุเกส เป็นยังไงวันที่ 9 มีนาคม 2562 ซุปเปอร์บอนขยับเข้าหา ปักเข้าไป โอ้โหหลุยหลุยหลุยเตะหลุยไปเลย <laughs> หลุยจริงๆภาษาอีสานคำว่าหลุยก็ถากไปนั่นแหละอ้าว อันนี้หลุยพาสโซอะไรพาสโซ โอ้โหล้มลงยังไง อยากดู replay เมื่อกี้ยังไงชาวโปรตุเกสล่ะ <laughs> โอ้โหกองอ่อนเนาะเลย เป็นยังไงเอามาดูรีเอายังขึ้นมาเก็บตัวต่อ ซ้ายขวาซ้ายขวาเล่นหมัดอย่างเดียวลงกองอ่อนเนาะคามุมกรรมการยกมือขึ้น bye bye โอ้นี่ไงอัปคัตอ้าวสีข้างดูกส่วงเนี่ยขี้กระตือกหลบไม่ทัน เป็นยังไง ขอนังก้อนครับกรรมการนับไปรอด <laughs> ท้องอุ้ยยุงข้าวซ้ายขวาอัปคัตเข้าไปอีกสองหมัดโอ้โหซ้ายขวาซ้ายขวาใกล้เหลืออะไร อ่ะมาดูการใช้หมัดคู่ที่3เป็นใครล่ะนะโอ้โห นักชกชาวเยอรมันฟาเบียนฮัน ยังไง6 กรกฎาคม 2561กองอ่อนเยาะเลย เป็นยังไงไม่มี replay เหรอนับก่อนครับนับก่อน ยังไงยังไงสู้สู้เอา8ก็สู้เก็บตัวต่อซุปเปอร์บอนยับซ้ายไปก่อนขยับเข้าหากางเกงดำซุปเปอร์บอนนี่แหละปักปักมาไม่ว่ายังไงว่ายังไง โอ้โหโอ้ยท้องใช้หมัดอย่างเดียวนะเนี่ยไม่มีตีเข่า เรียบร้อยนับต่อขึ้นไม่ขึ้นยังลุกขึ้นอีกเหรอ โอ้อึดเหมือนกันนะเนี่ยอ่ะ สู้สู้ต่อ ไม่ว่ากันอ้าวถ้าเรียบร้อยแล้วก็ TKO แน่เลยถ้าลงตอนนี้ TKO ครับ Technical Knockout นั่นเอง
เอาละช็อตที่2ของการใส่เท้าว่าต่อไปซุปเปอร์บอนกับ คายานดีชาดีเยฟมาดีซาดีเยฟมวยรัสเซียคู่นี้เราเคย เอาชนะคะแนนบัวขาวด้วยการโอ้ บัวขาวอาบเลือดมาแล้วเนี่ย โอ้นะนี่ไงบัวขาวมาแล้วอ๋อเป็นพี่เลี้ยงแล้วงานเนี่ยนับขึ้นบ่ขึ้นขึ้นบ่ขึ้นขึ้นอ้าวก็นับ10ลุกขึ้นซ่าเกินไป นี่แหละคือ ไฟนี่บัวขาวนี่ไงบัวขาวจัดมาเพื่อล้างแค้นให้ได้เคยชนะบัวขาวมาแล้วชนะคะแนนด้วยเนาะตอนนั้นก็ได้ และแล้ว เอ้ย
ซุปเปอร์บอนก็ทำสำเร็จครับ นับ10โอ้หน้าตาเข้าคือกันกับเปโตรเซียนเนาะหน้าตามีหนวดมีเข้าแม่เอ้ยเตะขวาจังหวะเดียวกันเลยเตะลำตัวก่อนนะเราก็ขึ้นข้างบนปั๊บเข้ามาก้มลงมาพอดีเป็นที่ลบแล้ว ลบซะที่สองจังหวะบวกแล้วเปี้ยงเข้าไปโอ้ปากครึ่งจมูกครึ่งมันดังหักอย่าง โอ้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 สารภาพฮ่องเต้ เอาละคู่ที่3ที่น็อกด้วยเท้าเจอกับจางชวนอยู่ในศึกคุนลุนไฟ 35วันที่ 19 ธันวาคม 2558 กติกาคิกบ็อกซิ่งพิกัดน้ำหนักก็ 70 กิโลกรัม 3ยกนักมวยจีนนี่มาซ้อมที่ค่ายนอนาคสินตั้งแต่เด็กๆพูนเอาโอ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้ยมัวจะว่าป๊าดตัว
现在张春雨，我看只能是用一种拳法。是的，因为对于现在张春雨的压力就是自己每一次的进攻都会被苏邦防守反击到，而且防守反击是重击型的防守反击，就是每次。高扫击，高扫击太精准，
สลับขาเตะยกขวาหลอก
太精准了，太突然了，太突然了。
เตะด้วยไส้ใส่ปลายข้างป๊าดตัว
比赛结束，别再说。
อันนี้ก็ จะตายเป็นไหนเปี้ยงเข้าไปป๊าดยก ขวาหลอกไหม สลับขาซ้ายเตะนี่ไงยกขาดิเปี้ยงเข้าไปคางเหมือนเดิม โอ้ลูกนี่แม่ขานไก่หักกันตัวนี่แม่ เจ้า
好，决胜局开始。
ยก3บ่
左方看到是
เอา ลืมเบิ่ง
第三局的先发制人。
ที่ทำได้จังหวะ กองก้นกองจ่อยยิ้มแย่ๆ
到这一回合看到陈诚的
เลย นั่นบ่โอ้ยเพิ่นเข้ามาตีท้องที่เจอเข้าแล้วโอ้ยหาที่ถือเขานั่นเห็นบ่
这种节奏呢，确实有一些的，确实是，哎呦，这拳！现在陈诚啊，就是多次挨到这种打击，虽然不是重击，但是还是勇往直前。
ไปใส่นั่นน่ะ ไปใส่ ว่าจังไหน เอาเจ้
这比赛还有10 秒钟，
นั่นนั่นนั่นเฮ้ยเหลืออีก
如出一辙，又是极冷的左腿高扫踢
10 วินาทีจะหมดเวลา โอ้ย
，KO 了。
น็อกเลยเห็นบ่บัดนี้งง
我们看到比赛好，
งงเอางงงงท่านผู้ชมงง
我们看一下慢镜头，哦，这一腿是直接打到了
ระฆังเตือนแล้วได้แม่งแม่งขึ้นมาแล้วเหลือ10 วินาทีจะหมดยกอ่ะ
陈诚。这个时候他被KO 的时候反应还是比较的
เรียบร้อยแล้วเตะ ซ้ายพิฆาตเห็นบ่
剧烈，这一脚实在是太冷了，
ซ้ายผ่านตลอดเห็นบ่
跟之前KO 张春雨的
ฮ่า
同样的左腿的冷腿
สุดยอดเลยอ่ะ
高扫踢。
เอาละการน็อกด้วยเข้าคู่แรกเนาะเติงลี่แชมป์คิกบ็อกซิ่งของจีน
加强了自己
โอ้
进攻，哎呦，这个要
ยไปแล้วกติกาคิกบ็อกซิ่งพิกัด70กิโล3ยกห้ามใส่ศอกแต่ว่าอนุญาตกอดข้อตีเข้าได้เอาเรียบร้อย
强毒了，这个要强毒了。太重了，这下太重了。
ชนะซุปเปอร์บอนต่อยกติกานี่เป็นครั้งที่2เนาะครับเนาะ
那么就这样，来自于泰国的苏邦
เอามาดูภาพ slow motion มีบ่ภาพ slow motion เป็นจังได
夺得了昆仑决2015 中量
เอาประคองกันนะนานนี่เพชรธนงตอนนี้อ๋อเป็นพี่เลี้ยงเป็นครูซ้อมให้เนาะยกค่าย
16 强的资格。
บัญชาเมฆตอนนั้นก็ได้ตึ้งเข้าไปวางไหนทีเดียวจบโอ้กองอาญะ เอามาดูการใช้เข่าของซุปเปอร์บอนยังไงยังไงปักเข้าไปโอ้ย เจ้าเจิ้งเจ้าหยูนักชกชาวจีนเป็นยังไงจ้างเจิ้งเจ้าหยู 28 กันยา 2558 ครับพี่น้องยังไงซุปเปอร์บอนโอ้โห โดดเข้าลอยมาจากพัทลุงนู่นยังไงขยับเข้าหาเสียบเข่าเข้าไป ยังล็อกของคอยอ้าวล็อกได้ตีได้โอ้โหขี้หักในเลยครับพี่น้องกรรมการนับครั้งที่สองยังไงต่อลุกไม่ลุกลุกไม่ลุก ลุกไหมอ้าว ยังอีก ยังอ้าวดู replay สิปักเสียบเข้าไปดอกนี้โอ้โหดอกเดียวโอ้ย นายโอ้ยยกมือ <laughs> มีหน้าเลยยกมือยอมแพ้ โอ้ มาเอาเป็นคู่ที่เท่าไหร่แล้วนี่มาโนกาโนมาตินกาโนสาธารณรัฐเช็กโอ้ล้มป่องงองลงไป25 มีนาคม 2559 ยังไงเสียบเข่านี่ แม่ไม้มวยไทยเข่านี่เองมาเท้าเข่าศอกตอนนี้เราอยู่ในการใช้เข่าอยู่นะครับพี่น้องเป็นคู่ที่10ของซุปเปอร์บอนอัดเข้าเต็มหน้าเลยเป็นยังไงมาตินกาโน โอ้โห โอ้โหล้มทั้งยืน แรงไม่แรงดูครับพี่น้องดูสิ ออกดอกนี้เสียบเข่าไปก่อน หรือยังไงโอ้ยกมือขึ้น bye bye เลยกรรมการเอามาดูคู่ที่11วิกเตอร์นา บีชาวออสเตรเลีย ยังไงมีด้วยเหรอผิวอย่างนี้ออสเตรเลียก็ไม่มีอะไรสัญชาติเยอะแถวแถวโน้นมีคนหลายเชื้อชาติ วันที่5 เมษายน 2556 ศอกประชิดโอ้โหดอกนี้ดูแทบไม่ทันแตกด้วยธรรมดาซะที่ไหนนะโอ้คานกี้ก้อยกี้ก้อยขึ้นแล้วครับ เอาไหวไหมไหวไหมไม่ไหว <laughs> โอ้โห โอ้สุดยอดไปเลยเอาดูรีเพ ระยะประชิดเข้าใกล้ๆนึกว่าจะกอดคอที่ไหนได้หักศอกใกล้ๆนี่แหละ มาคู่สุดท้าย เอามาดูคู่สุดท้ายการใช้ศอกโทฟาน โอ้โหโอ้ยศอกยังไงศอก โทฟานรบน้อย โทฟานซารัฟซุนนักชกชาวอิหร่านครับพี่น้องออกชื่อยากฮะเป็นยังไง ตาแตกครับตาแตกโอ้ยดอกนี้เข้าไปยังไงจะอยู่เหรอ อยู่เหรอใส่ง่อนต่อเลยท้ายทอยนี่แหละเขาห้ามไม่ใช่เหรอห้ามต่อยท้ายทอยไม่รู้สิเอา โอ้โหเตะพามาเข้าไปเลยคิกบ็อกซิ่งกับพวกคาราเต้ยูโดนี่ชอบทำนะเจออย่างนี้เข้าไปไม่สนซุปเปอร์บอนละฉันจะหักศอกไปเร็วมาเร็วเหมือนกันนะเนี่ยโอ้โหอะไรอะไรอะไร ไม่เอาแล้วตาแตกเนี่ย ดูสิ อยู่ฝั่งโน้น กล้องจับฝั่งโน้นให้หน่อย ดูหน่อย ดูหน่อย ตาเป็นยังไง โอ้โห ตาตกตาปิดตาชิด โอ้ยเจ้าประคุณรุนช่องตาปิดไปเลย
ขอขอบคุณจากคำปอย100 เรื่อง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ รวยรวยเฮงเฮงแบบไร้ขีดจำกัด สวัสดีครับ